กลับมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ ก่อนที่จะไปฟังพลเอกประวิตรตอบชัดๆนะคะ ว่าที่เดินทางไปอังกฤษไปทำอะไรมากันแน่ มีดีลลับอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ มาดูท่าทีของพรรคเพื่อไทยกันก่อนนะคะ ตกลงแล้วแนวทางประธานสภาจะเป็นไปในทิศทางไหน เพราะว่าวันนี้เขามีการรับฟังความคิดเห็นสสต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว
ครับ
นะคะ แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะที่เพิ่งจะมีการแถลงเสร็จสิ้นมา บทสรุปเอาง่ายๆชัดๆแบบนี้ก่อนนะคะว่ามีข้อยุติออกมาว่าพรรคเพื่อไทยยืนตามสูตรเดิม สิบสี่บวกหนึ่ง
ก็คือแปลว่าประธานสภาจะต้องเป็นเพื่อไทย
รัฐมนตรีบวกประธานสภา
โอ้ สิบสี่ รัฐมนตรีบวกอีกหนึ่งตำแหน่งคือประธานสภา
ใช่
ก่อนหน้านี้ที่เคยเหมือนจะกลายเป็น สิบสี่บวกสอง คือ สิบสี่รัฐมนตรีกับรองประธานสภาทั้งสอง
สิบสี่กับรองประธานสภา
ไม่เอา ขอแค่หนึ่งเองมักน้อย
ใช่
แต่ประธานเลย เออ
อ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดสำหรับเนื้อหาการประชุมที่เพิ่งจะออกมาสดสดร้อนๆเนี่ยนะคะ โดยการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรครวมไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สสเนี่ยนะคะ ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมง หารือประเด็นตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ คือมองว่าตำแหน่งนี้เนี่ยแน่นอนต้องมีความเป็นกลาง เป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะ มีความสามารถ มีประสบการณ์ เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ในที่ประชุมวันนี้สมาชิกส่วนใหญ่ยังยืนยันนะคะว่าให้คณะเจรจาของพรรคเพื่อไทยยืนยันตามหลักการเดิม ที่เคยเสนอให้พรรคก้าวไกลไปพิจารณาตามสูตรก่อนหน้านี้ก็คือ สิบสี่บวกหนึ่ง ในส่วนของพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งรัฐมนตรี
อืม
สิบสี่ ตำแหน่ง แล้วก็ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หนึ่ง ตำแหน่ง ส่วนเพื่อไทยก็ สิบสี่บวกหนึ่ง เช่นเดียวกัน เป็นรัฐมนตรี
ครับ
สิบสี่ ประธานสภาอีกหนึ่งนะคะ คือเขาเห็นว่าสูตรนี้เนี่ยมีความเป็นธรรม แล้วก็เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
ขอเสนอใช้สูตร สิบสี่บวกหนึ่ง ซึ่งที่ประชุมสสที่ประชุมกรรมการบริหารเห็นว่าสูตรนี้มีความเป็นธรรม เพราะคำนึงถึงความเสมอภาค ให้เกียรติซึ่งกันและกัน กล่าวคือพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยควรจะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่ประชุมจึงเห็นควรยืนยันความคิดในการกำหนดวิธีการคิดหรือสูตรดังกล่าว ต่อพรรคก้าวไกลต่อไป กล่าวคือก็คือยืนยันในสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง กล่าวคือเมื่อท่านพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็สมควรที่จะมอบตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรให้กับพรรคเพื่อไทย มันจะเป็นความชอบธรรมมีเหตุมีผล และทีมเจรจาก็ควรจะยืนในจุดนี้ต่อไป
ด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดถึงขั้นตอนและข้อบังคับการประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกประธานสภาว่าผู้ที่ถูกเสนอชื่อจะต้องร่วมประชุมแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์ตามข้อบังคับถ้าผู้เสนอชื่อถ้าผู้ถูกเสนอชื่อไม่อยู่ในที่ประชุมก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับการโหวตหรือก็จะขาดคุณสมบัติเพราะจะขัดต่อข้อบังคับและอาจนำไปสู่การร้องว่าการโหวตไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะคือวันนี้เป็นมติออกมาจากพรรคเพื่อไทยว่า สิบสี่บวกหนึ่ง
ครับ
รัฐมนตรีบวกประธานสภาพรุ่งนี้เขาเอาไปเสนอในที่ประชุมกับพรรคก้าวไกล
อืม กับก้าวไกลพรุ่งนี้คุยกันสองพรรคก่อนอืม
เออแล้วพรรคก้าวไกลเขาจะรับด้วยกับข้อเสนอนี้หรือไม่ก็ต้องรอฟังพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
อืม ครับ ทีนี้ถ้าไม่รับเนี่ยก้าวไกล เอ่อ ทางเพื่อไทยเขาก็บอกว่าก็คงจะกลับมาพูดคุยกันในพรรคอีกที
เออ
นะว่าจะยังไง
ก็ยังต้องคุยกันต่อ
ครับ
จนกว่าจะถึงวันที่ สี่กรกฎาคม
สี่ เออ นะฮะ